กลุ่มดาวหมีเล็ก ชื่อคุณศัพท์ เออร์ซาไมเนอร์ ชื่อย่อ ยู เอ็ม ไอ สัญลักษณ์เป็นหมีเล็ก ไรเอเซชัน สิบห้า ชั่วโมง เคลดิเนชัน เจ็ดสิบ องศา เนื้อที่นะคะมีประมาณ สองร้อยห้าสิบหก ตารางองศา อันดับอยู่ที่อันดับ ห้าสิบหก ค่ะ จำนวนดาวฤกษ์นะคะมีอยู่ สอง ดวงค่ะ ข้อมูลของกลุ่มดาวหมีเล็กนะคะ กลุ่มดาวหมีเล็กหรือเออร์ซาไมเนอร์นะคะ เป็นหนึ่งใน แปดสิบแปด กลุ่มดาวสากลนะคะของโลก เป็นกลุ่มดาวฤกษ์ที่อยู่เคียงข้างของกลุ่มดาวหมีใหญ่ บนซีกฟ้าเหนือ ครอบคลุมพื้นที่ราว สองร้อยห้าสิบหก ตารางองศาค่ะ มีขนาดใหญ่นะคะ เป็นอันดับที่ ห้าสิบหก ของกลุ่มดาวทั้งหมดค่ะ กลุ่มดาวหมีเล็กนะคะ เป็นกลุ่มดาวที่สามารถพบเห็นได้ตลอดทั้งในปีในท้องฟ้าฝั่งซีกโลกเหนือนะคะ แต่จะมองเห็นได้ชัดเจนที่สุดในเดือนมิถุนาค่ะ หรือช่วงรอยต่อของฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนค่ะ แต่จะไม่ปรากฏขึ้นให้เห็นบนท้องฟ้าของฝั่งซีกโลกใต้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ กลุ่มดาวหมีเล็กนะคะ ยังเป็นหนึ่งใน สี่สิบแปด กลุ่มดาวดั้งเดิมนะคะ ที่ถูกจารึกอยู่ในบันทึกของอโปเตเลมีนะคะ เมื่อหลายพันปีก่อน เช่นเดียวกับกลุ่มดาวหมีใหญ่อีกด้วยค่ะ ส่งผลให้กลุ่มดาวหมีเล็กนะคะ เป็นกลุ่มดาวที่เก่าแก่ที่เรียกเฉพาะถิ่นมากมายค่ะ โดยชาวกรีกโบราณนะคะ เรียกกลุ่มดาวนี้ว่าหมีตัวเล็ก ในขณะที่ชาวจีนหรือชาวบาบิโลเนียนะคะ เรียกกลุ่มดาวนี้ว่าราชาแห่งสวรรค์ค่ะ หรือชาวอังกฤษนะคะ ที่เรียกกลุ่มดาวหมีเล็กว่าเป็นกลุ่มดาวคันไถเป็นต้นค่ะ เห็นได้ในระหว่างละติจูดที่บวก เก้าสิบ องศาถึงลบสิบ องศานะคะ มองเห็นได้ดีที่สุดเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ของเดือนมิถุนาค่ะ เป็นที่ทำการสังเกตนะคะ คือบริเวณวงเวียนภิรมย์รัตน์มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ